มาดู IsuzuAdventure 2.8 กันครับ คันนี้เป็นรถปี 2000 นะครับ เครื่องยนต์ดีเซล เกียร์ธรรมดา 4 Wheel Drive ครับ รถสวยบอดี้เดิมๆโรงงาน เบาะหนังแท้ แอร์เย็น มีแอร์หลังครับ เครื่องเกียร์ดี ช่วงล่างแน่นๆ ยางดี เล่มพร้อม ภาษีปี 68 ราคาที่เจ้าของเปิดไว้สำหรับคันนี้ก็คือ 89,000 บาทครับ ท่านไหนสนใจก็ลองแวะไปดูรถครับ ไปตรวจสอบรถตรวจสอบเอกสารให้เรียบร้อย ไปต่อรองกันให้ดี ค่อยทำสัญญาโอนเงินซื้อขายจ่ายตังกันนะครับ คันนี้อยู่กรุงเทพมหานครครับ สนใจต้องการข้อมูลใดๆจากเจ้าของก็ติดต่อเจ้าของตามเบอร์ที่ให้ไว้ในคลิปเลยนะครับ คันนี้เป็น Honda CRV 2.0 เป็นเจน 1 นะครับ 4 Wheel Drive รถปี 2001 ครับ เครื่องยนต์เบนซิน เกียร์ออโต้ ตัดตามสภาพ รถบอดี้เดิมไม่มีชนหนัก เครื่องดี เล่มเอกสารพร้อมโอน ข้อมูลเจ้าของลงไว้เพียงเท่านี้เลยนะครับ ปีภาษีไม่ได้บอก สอบถามหรือดูจากเล่มครับ ขอวิดีโอคอลตรวจสอบรถเป็นเบื้องต้นเลยครับ เพราะว่าเจ้าของลงรูปไว้ไม่เยอะ ไปดูรายละเอียดต่างๆ ตอนวิดีโอคอลครับ แล้วก็ขอดูเล่ม จากนั้นค่อยไปดูรถตัวจริง เอกสารตัวจริง แล้วค่อยทำการทำสัญญาโอนเงินซื้อขายจ่ายตังค์กันนะครับ คันนี้เจ้าของเปิดราคาไว้ที่ 55,000 บาทครับ รถอยู่กรุงเทพมหานคร ท่านไหนสนใจต้องการข้อมูลใดๆเพิ่มเติมติดต่อเจ้าของโดยตรงตามเบอร์ที่ให้ไว้ในคลิปเลยครับ มาดู MazdaTribute กันครับ รถคันนี้ปี 2003 นะครับ เป็นเครื่องยนต์ V6 3,000 ซีซี เกียร์ออโต้ ไม่กระตุก ไม่รอร้อน เป็นขับ 4 Full Time มีซันรูฟครับ กระจกซันรูฟใช้งานได้ปกติ ใช้ 2 ระบบครับ เบนซินและแก๊ส LPG เครื่องเดินเรียบความร้อนปกติ ช่วงล่างดีตกหลุมไม่ดังเลี้ยวไม่มีดัง ระบบไฟติดครบ เบรกดีนิ่ม ไม่กินข้าง ไม่สั่นไม่ล่อน สีโดยรวมยังสวยเกือบ 100% บอดี้ไม่มีผุ รถจอดในร่มตลอด ช่วงล่างพ่นกันสนิมแล้ว แอร์เย็น วิทยุจอดูหนัง2ดินใช้งานได้ปกติ ล้อแม็กเดิมโรงงาน ยางใหม่ปี 22 ใช้ได้ยาว ไม่ยาวแล้วครับ ปี 22 นี้ก็ถึงเวลาเปลี่ยนแล้วครับ ภายในสะอาด มีเบาะฝั่งคนขับขาดนิดหน่อยครับ พวงมาลัย power เลี้ยวนิ่ม ไม่รั่วไม่ซึม กุญแจรีโมทเซ็นทรัลล็อกใช้งานได้ปกติ บิลประวัติการซ่อมดูแลครบก็ขอดูเลยนะครับ ดูแลดีขับใช้งานคนเดียวมาเกือบ 15 ปี เล่มเอกสารครบพร้อมโอน ภาษีปี 69 ครับ คันนี้ ราคาที่เจ้าของเปิดไว้ก็คือ 59,000 บาท แล้วก็ระบุไว้ว่าลดได้ไม่เยอะนะครับ ก็ลองไปต่อรองกันดูครับ ขอวิดีโอคอลเสร็จแล้วก็ไปดูรถตรวจสอบรถค่อยโอนเงินซื้อขายจ่ายตังกันนะครับ คันนี้อยู่พระประแดงสมุทรปราการครับ ต้องการข้อมูลใดๆเพิ่มเติมเบอร์โทรเจ้าของให้ไว้แล้วอยู่ในคลิปนะครับ Ford Escape 3.0 ครับ คันนี้รถปี 2004 เครื่องยนต์เบนซิน เกียร์ออโต้ เป็น 4 Wheel Drive มีหลังคาซันรูฟครับ เครื่องยนต์ไม่มีปัญหาความร้อนนิ่ง ๆ ติด LPG ให้แล้ว วิ่งสงกรานต์มา 2,000 กิโลสบายๆ กุญแจรีโมท 2 ดอก ช่วงล่างหนึบๆ แอร์เย็น สีสวย 95% ภาษีปี 67 นะครับ คันนี้เอกสารพร้อมโอน รถมือสองขายตามสภาพไม่ใช่รถมือหนึ่งงดงอแงครับ เจ้าของระบุไว้ดูให้ถูกใจดูให้ชอบก่อนค่อยตัดสินใจซื้อ ราคาที่เจ้าของเปิดไว้สำหรับคันนี้ก็คือ 70,000 บาทถ้วนนะครับท่านไหนสนใจขอวิดีโอคอลแล้วก็ไปดูรถตัวจริงตรวจสอบรถตรวจสอบเอกสารให้เรียบร้อยต่อรองราคากันให้ดี แล้วค่อยโอนเงินซื้อขายจ่ายตังกันครับ คันนี้อยู่สมุทรปราการ สนใจต้องการข้อมูลใดๆเพิ่มเติมติดต่อเจ้าของโดยตรงเลยนะครับ ผมหามาให้ชมเท่านั้น เบอร์โทรเจ้าของให้ไว้แล้วอยู่ในคลิปครับ มาดูทางด้านของกระบะ 4 ประตูกันบ้างครับ คันนี้เป็น Ford Ranger 2.5 รถปี 2000 ครับ เป็นเครื่องยนต์ดีเซล 2.5 ประหยัดสุดๆ เกียร์ธรรมดาเข้านิ่มไม่เด้งไม่หลุด พร้อมใช้งานทางไกลได้แน่นอน ความร้อนนิ่งอัตราเร่งดี ภายในสะอาดพวงมาลัย power กระจกไฟฟ้าขึ้นลงครบทั้ง 4 บาน ล้อแม็กขอบ 18 TE 37 ยางปี 21 อันนี้ต้องเปลี่ยนแล้วนะครับ ฝาท้ายเปิดได้ พื้นกระบะยังสวย ระบบเบรกดี ช่วงล่างดีใช้อีกนาน สภาพสีได้เดิมบางรอบคัน แต่สภาพสีไม่ค่อยดีแล้วนะครับ จัดสีสวยทั้งเส้น ฝาท้ายเปิดได้ปกติ ภาษีขาดเจ้าของเขียนไว้อย่างนั้นนะครับ น่าจะหมายถึงขาดเกิน 3 ปีนะครับ ก็ลองสอบถามจากเจ้าของหรือดูจากเล่มอีกทีหนึ่งนะครับ เล่มเอกสารชุดครบพร้อมโอน ราคาที่เจ้าของเปิดไว้ก็คือ 47,000 บาทครับ ขอวิดีโอคอลตรวจสอบรถเป็นเบื้องต้นครับ ดูในที่สว่างๆนะครับ ดูให้ชัดเจน ดูให้ละเอียด แล้วก็ขอดูเล่มครับ ค่อยไปดูรถตัวจริง ซื้อขายโอนเงินจ่ายตังตอนดูรถตัวจริงเท่านั้นนะครับ รถอยู่กรุงเทพมหานครครับ ต้องการข้อมูลใดๆเพิ่มเติมติดต่อเจ้าของโดยตรงตามเบอร์ที่ให้ไว้ในคลิปเลยนะครับ กระบะ 4 ประตูอีกคันครับ คันนี้ Nissan Navara รถปี 2008 ครับ เครื่อง 2,500 ซีซี ดีเซล common rail เทอร์โบ เกียร์ธรรมดาครับ เครื่องดี เกียร์ดี ช่วงล่างดี แชสซีสวย สีพอได้ ภายในพอได้ แอร์เย็น ขับขี่ปกติทางไกลได้ ขายตามสภาพที่เห็น นี่คือข้อมูลที่เจ้าของลงไว้นะครับ ก็ไปขอเพิ่มเติมในรายละเอียดอื่นๆครับ ขอวิดีโอคอลตรวจสอบรถครับ รถน่าจะมีงานเก็บอยู่ประมาณหนึ่งนะครับ ราคาที่เจ้าของเปิดไว้ก็คือ 98,000 บาทครับ สนใจต้องการข้อมูลใดๆเพิ่มเติมติดต่อเจ้าของโดยตรงเลยนะครับ ผมหามาให้ชมเท่านั้น เบอร์โทรเจ้าของให้ไว้อยู่ในคลิปครับ ถ้าหากต้องการดูรถตัวจริงก็ไปดูได้ที่บางใหญ่นนทบุรีครับคันนี้ ผู้ชมสามารถกดเลือกชมรถแต่ละคันได้จากรายละเอียดใต้คลิปข้างล่างที่เป็น Time Stamp นะครับ หากต้องการสนับสนุนเป็นกำลังใจให้กับทางช่อง ก็สามารถกดสมัครสมาชิกรายเดือน 35 บาทต่อเดือนครับ มาฟังในส่วนของบทสรุปและข้อเสนอแนะของวิดีโอชุดนี้กันครับ วิดีโอชุดนี้ประกอบด้วยรถครอบครัว 4 คันครับแล้วกระบะ 4 ประตู 2 คัน รวมทั้งหมด 6 คัน เอามาไว้ให้พิจารณาเป็นทางเลือกดูครับ เพราะว่าบางคนอาจจะมองว่าจะเอารถครอบครัวดีหรือกระบะ 4 ประตูดี เพราะประโยชน์การใช้งานจะมีความแตกต่างกันครับ รถทั้งหมดอยู่ในจังหวัดนนทบุรี 1 คันครับ สมุทรปราการ 2 คัน แล้วก็กรุงเทพมหานคร 3 คันครับราคาของรถในนี้เป็นรถราคาหลักหมื่นทั้งหมดครับ เริ่มที่ 47,000 บาท จนไปถึง 98,000 บาทครับ ขอแนะนำว่าผู้ขายเป็นผู้ให้ข้อมูล ผู้ซื้อเป็นผู้รับข้อมูลไปวิเคราะห์พิจารณาและก็พิสูจน์นะครับ ดังนั้นอ่านข้อมูลต่างๆ รับฟังข้อมูลต่างๆ จากผู้ขายแล้ว เราก็ไปพิสูจน์ครับ ไปเช็คไปตรวจสอบดูถ้าเมื่อไหร่ที่ผู้ขายไม่ตรงปก เราก็กากบาทหัวไว้ครับ เลิกคุย เลิกยุ่งเกี่ยวไม่ว่าจะเป็นรถคันไหนๆของผู้ขายรายนั้น ผู้ขายเองควรจะซื่อตรงครับ ให้ตรงปกไว้ แล้วผู้ซื้อเขาจะปากต่อปากในการที่บอกให้คนอื่นมาซื้อรถกับท่านครับ ท่านไม่ต้องมีเซลล์แม้แต่คนเดียวยังได้เลยครับอันนี้คือคำแนะนำจากผมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้ซื้อหรือผู้ขายก็ตาม ในส่วนของอัตราสิ้นเปลืองก็ตามตารางนี้เลยครับ ท่านไหนมีข้อมูลเพิ่มเติมสำหรับแต่ละรุ่น ก็ลองคอมเมนต์ที่ใต้วิดีโอได้เลยครับ เพื่อที่จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆคนอื่นนะครับ ชอบคันไหนกันบ้างครับ ในคลิปวิดีโอนี้ลองคอมเมนต์ไอเดียของตัวเองแล้วก็ฝากข้อเสนอแนะได้ครับ บอกแนวคิดของตัวเองได้ครับ และสามารถฝากบอกว่าสนใจรุ่นไหนที่จะให้หานำมาให้ชมกันได้ครับ เพื่อนสมาชิกสามารถกดกลับไปดูแต่ละคันได้จาก Time Stamp ครับ เพื่อรีเช็คข้อมูลในแต่ละคันกันครับ ช่องนี้เป็นเพียงผู้หารถมาให้ชมเท่านั้นนะครับ โดยหาจากประกาศต่างๆที่น่าสนใจมาให้ชมครับ ไม่ใช่ผู้ขายรถ ไม่ใช่เจ้าของรถดังนั้นท่านไหนสนใจรถคันไหนติดต่อเจ้าของโดยตรงตามช่องทางที่ให้ไว้เลยนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ